ยังสั้นมาในแจ้งดูซ้ำนี่แหละธรรมชาติ
ธรรมชาติกับธรรมชาติตัวดอก้
แจ ว อืม
นึ่งปลา
ปลาหนึ่งปลาหนึ่งยายสา อืม ไก่ นี่ในสวยมามีแต่แก้วเด้อ <laughs> เขา
บ่มีความสุขมันเดี๋ยวข้างหน้ากูอยู่
เออ
ไม่แก่อ่ะ
มึงอยากกูกับกระพกกระเทินบอก
ตัวน้ำ
อืม
ถึงมาขายบ้าง
กูบ่คัดใจกูบ่
ยอดทุรกันนะ
มันเด้อยู่ข้างล่างนี่นะทุก
บอกดังจะขอมาว่างบอก
เออ นี่ไงว่าแล้วสิต้มให้หมูหรือว่าเอามาหนึ่งใส่ปลา
เออก็บ่มีไผต้มแล้วก็ต้มให้หมูเลยเนาะมันงาม
มันหอด มันยอด ไปตัดหวานตัดผัก
แล้วบ่กินมันเหนียวเห็นบ่กินได้อยู่เนี่ยเขาว่าเป็นยาเนี่ยชุดยอดชุดเลยได้พี่น้องเป็นยาสมุนไพร
อืม เป็นยายมันก็กินหลายก็เลือดจาง ไม่ต้องเลือด
ที่นั่นตัด ไปจ้างตัดต้นไม้ข้างหลังบ้านเพิ่น สามร้อย
ผู้ใหญ่อะ
ไปจันถึงวัน ว่าไปตัดวันไปยอดนี่สิ
หลังบ้านเราอยู่ไส
ทางไหนตอนตึกล่างแหมตึก
อ๋อก็อยู่ข้างนั่นเด้ตึกล่างเด้
บอกมันต้องเข้าไป
อืม
หอพักแหม
ทาง
อืม
ต้องเข้าไปทางพุ่น
บนหอพักเขาจะค่อยสิรู้จะบ่เคยเข้าไปหอพักเขา
เออ
อืมเขาบ่เคย
มันเป็นอย่างนั้นนั่นไปนี่อันยอดชุดรถดอก
หลังบ้านเจจูหลังบ้านนั่น
อืมบ่เห็น
พวกนั้นโผล่มาทั้งนั้น
บอก
ดู ไม่ต้องเบ้า
อืม
เห็นบ่มันแซ่บเยอะ
อืมเออ
มันช่วย
ประกาศตัดอย่างมันยังเตะได้มันตัดเลยเนาะ ตัดเขียวเนาะ
น้องเอ้ยมื้อนี้ได้กินหนึ่งปลาเมื่อคืนได้กินเอียงก็
ปลาเผา
ปลาเผาเอ้านี่ได้พัก
มันปลาสมองดี โอ้ มันทำใส่เบิ่งด้วย
มันก็เฮ็ดเวียกเบิดแล้ว น้ำลายเรา หมอจะไอว่าได้กิน
อืม
กินเบิดโตท่อนะพี่น้อง
หมดได้ นั่งกินหมด
คนสาวโคราชมีแต่ไอกินเบิดเลยพี่น้อง
จะกินหมดปลาขาวโคราชเลยเนี่ย
อยู่กับผู้ขาย
มันเอาเนี่ยมันอย่างนี้คนเนี้ยของเลยมันเอาไว้ค้างไว้ตู้เย็นแต่ว่าแมวก็บ่เคยดื้อหรอกว่า
เนี่ย
เออว่ายันไฟดับ
มันก็เป็นขนาดนั้นบ่เคยเก็บหยังอยู่แล้ว
ที่วันนี้ก็มาขายเขา
บ่สำบาย
ยังบ่ได้เฮ็ดมันบ่ขายบ่
เจ็บคอ บ่สำบายเจ็บคอ
อืมเฮ็ดนำลูกค่ะ
ติด
ลูกบ่สำบายอยู่ เอาโซ่หมดเทือน
แถวทำเขาติดโควิดกันเบิดงั้นน่ะ
อืม อย่างแรงเลยเด้
โควิด โควิดแห้ง
จนอาโซจนบวมอ่ะจนหน้าบวมหมดเลย
เขาบอกว่าให้รักษาตัวเอง
คอยก็ไปคอยก็ฟ้าวเรียนออกมาแหละ น้องพิงมาทำได้เปล่าโอ้ยฉันไข่แล้วฉันตื้มเดียวอีก
ไม่เป็นไร
เพราะว่าเราต้องเทกับน้องพิงไม่หายคน
ออกไปข้างนอกเขาก็ต้องดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้คนพวกเขาเลี้ยงมาว่ากันปีกันหรอกข้างนอก
อืม
เป็นยังกับมาไม่เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
ก็กล้วยลองเพลงข้างนอก
แบบมันง่วง
เธอสิขายหมูเธอสิขายของ ข้าวเสีย
โอ้มันเขียนเก่งว่าต้องห่วงมันดอกมันเฮ็ดหัวมันดี
อืมอืมพอว่าอะไร มันจะขายนั่นน่ะ
อืม
ขอเพียงออกไปเนาะ
จุดจุด
เนี่ยกัดกันอีกละ
อืม
มันไม่เสียงบอกกันนั่นมาสิแต่ของบอกอ่อน มันใส่สวย
ไม่อ่อนเป็นเลย
มึงเนาะอยู่ใส
แก้วเจ้ามี เฮ็ดโดโด
อันนี้ก็มาเติมเอา
เฮ็ดปี๊ดว่าเลย เฮ็ดมุ่นตันที่เขาท่าใครกิน เฮ็ดประจันเดี๋ยวต่อคนท้อง ถึงคำเดียวฝันเศร้าเลย
จำไหน
ฟังเจ้าถามไปเดี๋ยว
ไปกินแซ่บกับพี่น้องเลย เดี๋ยวไปเรียน เอาไปกินหลายๆจำเนี่ย
หวานอยู่ในป่า
ฮะ หวานนิดเดียว
ป่า
หวานยอดผมที่รสบอกกับอันนี้หัวหอม
อืมเนื้อปลา พอหลายคือว่าจะพอแล้วกับพอดีหรอกขอแก้แล้วแล้ว
อืม อะไรบ่ดีเดี๋ยวเขาก็หาผักผัก
นั่นแต่ละสายปะ ในห้องเด็กเนี่ย ในห้องเด็กเนี่ย ในห้องเด็กเนี่ย
กล้วยอยู่นี่ลูกไหนมากัดอ่ะนะ เอาอยู่ก็ยากสุด
ตัวไหนล่ะ
ห่วย
ในห้องเด้อ
อ้าวมื้อนี้มันก็เป็นจังซี่
ในห้องเด้อ
อยู่นอกคุณน่ะหน้าต่าง
ถึงบ่พัดลมหลายคนเลยตาย
ฮ้อนมื้อแล้วจะต้องกินข้าวจับๆนะพี่น้องเอ้ยผู้นึงก็ไปไล่แมวแมวกัดกัน นี่ตัวไปเอิ้นเอาอยู่ฟังพุ่น
ตามเก็บเลย แม่ของนอกมาเถอะ
หมอไล่มา
แม่ของนอกเถอะ
อืมตัวคุยอะไรของห้องเราตัวคุยในห้อง แมวก็เลยอยู่หลังห้อง
อืม
เฮ้ย ไป
แม่ของนอกเหรอ
อืม มาอยู่ไหนกัน
อืม หลายตัวเลยแบบนี้
หมู่หนึ่งอยู่หลังห้องเรียบร้อยมาใส่เอาที่แล้ว
คุณน่ะไอ้เดี๋ยวแตกวุ่นๆอยู่ โอ้ แม่สวยเล่นไปหาลูกหาเต้า
มันผู้สาว มันผู้สาวนั่งเลยล่ะ
เออ ตัวผู้เด้ที่มาเพิ่นจะมาข่มขืนหมักสีทองนะก็ได้
มีตัวงามเหมือนกันละ
เออ
ผู้สาวงามหลาย
เนี่ยจักกระเทยจักผู้ชายมีหญิงกูฟาดเรียบ บ่แม่นเฝ้าตัวแม่เด้ อันตัวแม่บ่มีไผสนใจเด้
ว่าตะก้นกระตัดนะ ขามเพศอะไร
อืม เท่าเทียมเลยเด้ ต้องฉลอง
ปล่อยไปเดี๋ยวมันเป็นน้อยซีรีส์กูเลย
อืม มันยอดใหญ่มันไม่กั้นมันจะแข็ง มันอวบ
เรา เราก็ต้องเอากลางถึงหงอดหงอดมัน
อืม
ใหญ่หัวขนาดนั้น
อืม
เขาเขียนว่าจอมตัดได้ตัดมันคงไม่นะ เขาใส่โต๊ะ เดี๋ยว มือก็ถึงนักไว้เรียนไหนว่าไง
อืม
หยอขาวบัวลวกว่าเยอะอย่างนี้หน่อยลวกให้กับรับเก็บต้นมันมองนี้คงคงไม่หรอก
ยังอยู่หั่นน่ะแล้วว่าสิต้มอยู่นี่ค่อยเอา
มอแมง
หุงเอา
พอแล้วต้มกินหนาวเนี่ยต้มให้หมูแล้วต้มกินกี่นี่เนี่ยต้นที่ปีเจ้าเนี่ยแล้วเจ็บ
อืมเก็บกินต้นนี้มัน
ยามอยากยามบ่
เออ
หวาน
อยาก
อืม คือของเขาแล้วนะ แม่มันปัดแบบนี้ เสียงยากเลย แต่ยังหยอดมันไงของนี่ของงานย้ายกลมปูมันกระสูงขึ้นกลมกำแพงว่า
ถ่วมแล้วของยายกลมน่ะ
ไหนฝันตัดมาว่างกันยังหน่อย
บอก ต้นง่ายๆนะ
อืม ว่ากะจะแม่เสียจ้าแม่เสียไหนย้ายกลมปูฝันมันฟันจวดลง เก็บไปให้บอกของ ที่ยา
เอาบ่ยาย
กินมันเบิดแล้วสิปลาดอก
แจ่วแซ่บอยู่เด้ใส่ปลาแดกใส่ชูรส
แซ่บ อือฮึ นึ่งปลาก็แซ่บ
นัวหนึ่งปลากระแซ่บแก้วกระแซ่บ
ที่จะเป็นขอโทษ
บ่เพี้ย นิดเดียว
เนี่ยมันลูกมันเต้าบ่อยู่บ้านน่ะขากัน
อืม
แต่ไปอยู่ขึ้นมาเป็นไหน
หว
มันอยู่นำเฮา
อืม
มันก็อยู่อยู่
มันเห็นเขาอ่ะมันก็เก่ง
แต่อยู่ขึ้นเรียนด้วยกันดีของ
มันเก่งใช้กันตัว
กินอาหารพื้นบ้านเขาเลยล่าหลายเลย
อืมกินรสได้หลาย
ท้องจานเลย
ครับ ฮะ
นี่สวยท้องจานล่ะ
อืม นี่หน่อยก็
บ่อ้วนบ่อ้วน อ๋อมันอ้วนมันก็เข่า
บัวก็ไก่
อืม
ว่าเจ็บข้อมันดีหรอ
อืมเป็นหวัดเด้
เห็นมันสี่เห็นมันสี่ใส่ข้อ
อืม
ไปดูดูกับพอดีเลยเด้อโรงพยาบาล
ไปว่าอยากไปเนาะ
ก็ไปต้องหันสองตะก็ไปต้องหันต้องไปเลย
โรงพยาบาล
มันจำเป็นสะดอก
ลากแขนดูดู
แต่ผู้ใดว่าโอ้ สบายนะก็เลยสบายเด้อ
มันก็ไปลากแผลดูดูน่ะ
เราไปไปโรงพยาบาลสบายอ่ะเออสบายเด้อนะไปนั่งรับ
อันนี้ก็มือ
ถ่าเขาอยู่ห่าง
น้องตาก็
บ่ได้คิวก็บ่ได้หรอกนะ
อืม
แล้วก็ไปแต่เช้ามันมันยางอีหลี
ไปข้างนอกน้ำไปหลายอย่างเลยอยู่กับพ่อสบายมัน ตัวก็ไปตลาด อุ่นกับเป็นแกงกับเป็นมันเป็นตัวเองกันเบิด
โอ้ยเอาสอบเป็นบ่เทื่อ สอบเต็ม
โควิดนี่มันโรคเพื่อน
จนหนา จนหนาบวมมาสอบ
มันโรคอันนั้นแล้วเดี๋ยวนี้โรค
พื้นบ้าน
บ่ค่อยโรคพื้นบ้านแต่ว่าเขาต้องระวังตัวเขาดีแล้วไปกายใช้เป็น
เราต้องระวังแล้วเพราะว่ามัน มันกลายพันธุ์ได้ตลอดเวลา
ซื้อใหม่มาเรื่อยๆ
อืม
ซื้อกับมวนพร้อม
อืม โลกมันก็พัฒนาตามเขาเนาะ
ในร่างกายมันมีทุกอย่างเลย
อืม มันจะว่าคนบริจาคเลือดมันสร้างเลือดใหม่เรื่อยๆนะ
เขาว่าให้กับหมอว่าเขาเบิ่งในสามก็บ่ให้บริจาคเลือดแต่บวก ได้เด้
ก็เบาหวานแค่ควบคุมได้กับบริจาคได้อยู่บ่ให้บริจาคแต่พวกความดัน
อืมเพราะว่ามันโอกาสช็อกได้
อืม
ตอนให้เลือด
โอ้ยต้องเคยถูกกระชอนเนาะดูบึ้มบึ้มเนาะ หลอดยังไงดูปื้อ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 ไป ก็ชอบไปใส่แล้ว
น้ำมันก็น้ำมันล้างเบิ่งของเขาต่างๆมันก็จะบอกพวกเป็นโรค เขาควบคุมบ่เราควบคุมได้คือเก่าเขาให้เขาดูแลเจ้าของเขามาบอกดูสิ นี่ปลายังคือมันแท้
อืมปลาสลิดมันมัน
ก็จะได้กันทอด ทอดอะไรกินแซ่บแบบนี้หมุนทอดมันกรอบ
อืม
เขาบ่มาขัดคอ อืม
ไขมันอยู่น้ำท้องมัน
กินเขา ขอทอดสาย
กินไม่หลายรส
ถ้าขอคืนพอสุกแล้วบ่
ก็แซ่บน้ำมันเป็นแซ่บ แต่ไปร้านมันเสร็จแล้วเลยโอน
แซ่บทุกเวลาข่อย
ตอนเที่ยงก็กินมาอย่างว่าก็กินยาซื้อๆเลยกินเขาก็กิน แล้วกินยาเขาก็เลยกินคำสองคำมันไม่เขาเนาะท้อง
ว่าคำสองคำแซ่บ
เจอกินขนมกินนู่นหรอมันกินยามันเหรอ มันก็กินมันกินมันก็อิ่มเหมือนเนาะนั่นมันนะ
ว่าผู้อื่นกินอิ่มข่อยกินบ่อิ่มขนมน่ะ ว่ามันไปถอนแขวเขาหรือมั้ง
ไปอะ
เออ
อืมไม่ใส่นะ
ไอ้อ้วนไปถอนแขวน้ำเมื่อวานเนี่ย
อืม
แขวเนี่ยพี่นี่
เพราะว่าหมอเจ็บแขว มันไปถอน มันบ่เป็นหยังเลยหรอกหมอมันใจไข่ก็คือ
แต่ว่าลูกมันน่ะไอ้หง
เออ
ไอออก
เอาแต่บึ้มบึ้มนู่นแล้ว
ไอเสลด
ลูกป้ามันไปขายหลายคน คนน้อยๆมันว่าหามบ่ได้เขาก็เข้าไปหินอยู่
อืม
มันไข่นะ หามเมื่อ
ไม่หรอก
อืม
ทำได้ผมบอกเขาเลี้ยงมาเป็นไข่มาไก่กัน
เขาก็จะว่าห่วงลูกอยู่ละ
บอกเขาฟังอยู่
เออ
ฟังบอก
ว่าบอกแล้วเขาบอกฟังมันก็เลยบ่บอก
แต่ว่าเด็กน้อยไทย ทำเงี้ยค่ะ
คือต้มเกลือบางอย่าง
นะ
คือต้มเกลือผัก เต็มๆเลย
หนูสายเขียวไงไว้เนาะมาอยู่ข้าวเดียวไง
อืม
เป็นสาวสีดีแล้ววันนี้
อืม
งานมือเรียกตัว
อืม
อืม
ที่ย้ายมือเดียวของตัว
มันเก่งนะ
อืม เสร็จแล้วลูกเลี้ยงสิล่ะมันค่อยได้เลี้ยงได้กินผล
มันแบกของแตกบุ้มบุ้มเลยมันแบกถุงขยะถุงหนังแบกไว้เลย
ง่าย อืม เก็บหลอดลูกเลี้ยงตาหนึ่ง
อืม อืม
แข็งแห้งยังไง
เก็บหลอดซอยแมวงอกงอกเก็บหลอดซอยแบบที่นั่งเอ้า
อืม มันแข็งแรงขึ้นหนังอ่ะบอกก่อนอันนี้
ง่ายขึ้นมาจังเลยบ่ยอมให้ตีจับให้เรียกรถแล้วให้ได้เลยแล้ว
อืม
นั่งจริงแม่
มันรู้จักปฏิบัติแล้วเดี๋ยวหน่อย
อืม
สวยจัง
มันซ้ำอ่อยแล้ว เอาเลี้ยงลูกแบบ
มันก็ลูกแม่
สเปซสปะนะ
มันเป็นลูกแม่ขั้ว ลูกแม่บ้านมันเป็นลูกแม่ขั้ว แม่บ้านเนี่ยตีเป็นสาวสี่อยู่แล้วว่ามันนั่งเป็นขึ้นเมนูอ่ะ ออกไปว่าเดินมาว่าไปสาวคนไปเลย
หมอเขามาบอกโยมมานะ
หืม
ว่าหนูยังไม่มีตังค์
ได้ใช้เรียกแล้วแม่ตี
ที่ให้ค่าแรงอะนะที่คอย
เออ ถ้าไปหาหมอ
ขาดงานไปสองมื้อนะ
มันเป็นอย่างนั้นบอกเลย
อืมหมอมาบอกแล้วแต่เก่าหมอมิตรดีอยู่ แม่นาโซ่ถามมั้ง
นี่บอก ของผมวันที่สี่เดี๋ยวสี่เดือนนี้อื่นมันเป็นวัน
สิบห้า
สิบห้าเดี๋ยว ระวังเดี๋ยวมันก็ยังกี่อีกสี่วันเท่านั้น
ห้าโหแม่นบอกคือสอง
มันยังไม่กว่าสี่นิ้วเด้
อีกสี่บอกเพราะว่าใบงานตรงนั้นเขาเนาะ
อีกสี่วันที่วันวันที่สี่หรือวันที่สี่นั้นว่า
อืม
ต้องดูหมอว่าจะให้ผ่าหรือไม่ให้ผ่า
อืม
สมแม่เลี้ยงเดียวได้ไม่เลี้ยงลูกมันดีอยู่ แต่ให้มันได้กินไง
ว่าเขาขาดงานเนาะ ลางานสองมื้อจริงๆบ่อีกก็ขาดอีก หลวงพ่อคูณบ่ จะสี่นายเป็นหลวงพ่อคูณนะ
อันนี้ยอดบังยมเนี่ย
เพราะว่า ทางเขาแบบนี้คือคือหลวงพ่อคูณ
นี่เดี๋ยวเจอหลวงปู่สวง
โอ้หลวงพ่อสวง หลวงพ่อสวงกำลังดังเลยเดี๋ยวนี้
ป้า อืมแต่บ้างแต่แต่พาไปก็
ปู่สวงหลวงหลวงปู่สวงหลวงปู่ดู
หลวงปู่ดูคนเลยพามา ไปตั้งแต่หลวงปู่สวงไปทางบุญเขตแดน ธรรมชาติ ใบก็เดี๋ยวมันกับคุมกระเทียมเลย
หลวงปู่ดูหลวงปู่อัน เฮ็ดคลิปกับหมื่นกว่าเลยนะ
เนี่ยคนเลยไม่หลวงปู่ดูไปบูชา นะ
อืมโอ้ให้
หน้อง หน้องมันหวาน น้องกับมือเยี่ยมแต่
อืม
เป็นบ่วะ
อืม
เพราะว่า
เขาเด็ดถึง
แต่
เขาตัดถิ่นได้มัน
เด็ดยังเป็น
กินเนื้อนมไข่ครับ
อืมยายอิ่มเลย
มา กินเกียร์
เออข้อยก็ยังว่าข้อยกินเกลือเต็มเต็มข้อยได้คายเลย
เกี๊ยวกับห้อยใส่ข้างหน้าผัก
อืม
โอ้ย
เต็มเต็มเลยใหญ่ เต็มคำเลย
ไม่เป็นหยังเลยเกลือมันบ่ละลาย
ไอโอดีนไอโอดีน
โอ้เค็มโพดข้อยได้คายบึบเลยเนาะ
ศูนย์สองสาม ค่ายค่ายไว้นะ
คายเลยก่อน
มันเป็นข้าวมันเป็นความนุ่ม โอ้ย เหลือกินเขา เหมือนวันศุกร์ไปนะ
เออเท่านี้กับเท่านี้เด้อจ้ากินข้าวอิ่มแล้วสิได้คุยเรื่อง สาระในวันที่สิบหก
อืม
<laughs> ดีจ้า